มานะครับ รถไฟมาจาก รถไฟสายสีลมเข้ามาครับมุ่งหน้าสนามกีฬา เดี๋ยวก็จะมี เพื่อนๆลงกันนะครับ แล้วผมก็จะขึ้นไป
ไปเอามา
อันนี้ผ่านสยามดิสคัฟเวอรี่แล้วก็ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพนะ ถึงแล้วครับหนึ่งสถานี
สนามกีฬาแห่งชาติ National Stadium
นี่ก็เพื่อนๆบน รถไฟ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดที่
ต้องลงได้
This station.
ครับสถานีสนามกีฬา ลงกันหมด ตู้โบกี้นะครับเป็น สุดปลายทางของสายสีลมที่สนามกีฬาแล้วก็ มีทางออก 1 2 นะครับก็ไปพิพิธภัณฑ์เรือนไทยจิมทอมสัน ครับสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีอันเดียวนะครับจิมทอมสันแล้วส่วนทางด้าน 3 4 นะครับก็เป็นหอ วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร สยามดิสคัฟเวอรี่ สยามสแควร์แล้วก็ MBK Center นะครับออก 3 4 ครับเราก็มุ่งหน้าไปทางด้าน วันสยามสกายวอล์ค วันสยามสกายวอล์ค บรรยากาศน่าเดินครับสถานี มีทุกอย่างครับเหมือนเราคล้ายๆเรามาเดินห้างสรรพสินค้านะครับสถานีนี้ก็เป็นสถานี ปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยว ทั่วโลกที่เข้ามา มาถึงตรงนี้นะครับทางออกที่3นะไป หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพ สยามดิสคัฟเวอรี่ตรงไปนะครับแล้วก็ MBK ออกไปทางออกที่4นะ แต่เดี๋ยวเราจะไปวันสยามสกายวอล์คเราก็เดินตรงไปทางนี้ นี่ครับนี่คือ บรรยากาศนะครับ หอศิลป์วัฒนธรรม นี่ครับ ส่วนด้านนี้ที่เห็นบันไดสีสวยๆนั่นคือ MBK Center นะ อันนี้ครับเพื่อนๆถ้ามากรุงเทพครับ จุดนี้นะครับ แลนด์มาร์คหรือจุด ชมวิวกรุงเทพ ใจกลางเมือง กรุงเทพแล้วก็อันนี้นะครับ กรุงเทพนะครับ บางกอกหรือแบงคอกนะ สีสัน สวยงามเลยครับ ยังใหม่ๆอยู่เลย แล้วตึกที่เห็นนี่ก็คือสยามสเคปนะครับ สยามสเคป แล้วถนนเส้นนี้ เขาวิ่งเข้ามาที่ผมยืนอยู่นี่คือสกายวอล์กวันสยามสกายวอล์คสี่แยกปทุมวัน นี่คือรถที่มุ่งหน้ามาที่สี่แยกปทุมวัน นี่ครับเมื่อเราอยู่บนวันสยามสกายวอล์คนะครับเราก็จะ ยืนมองเห็นตรงกลางสี่แยกปทุมวันแบบนี้เลยนะ แล้วก็นี่บรรยากาศของนักท่องเที่ยววันนี้ มาเก็บภาพ สวยงามนะ นี่นะครับอีกด้านหนึ่ง สีสวยสดใสทีเดียว เดี๋ยวผม ลองพาไปถ่ายอีกมุมนึงนะว่า นี่นะครับก็ให้ดูอีกมุมหนึ่ง นี้เดินมาถ่ายอีกมุมหนึ่งนะครับ ของป้ายนี้ ครับเรา วิว การท่องเที่ยวในเมืองนะครับ วันสยามสกายวอล์ค มาฝากกันนะครับแล้วก็ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ